คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวถามเนี่ยครูคมขาหนูควรห่างจากสามีไหมคะนะครับเพราะสามีก็มีมือที่สามนะครับเราเงียบแล้วแต่มือที่สามให้สามีโทรมาด่าแฟนมีมือที่สาม มันขึ้นอยู่กับสองสาเหตุหนึ่งคุณต้องชัดเจนก่อนว่าคุณจะไปต่อไหมหรือคุณไม่อยากไปต่อแล้วถ้าคุณไม่อยากไปต่อแล้วคุณเลิกคุณตัดจบคุณบล็อกคุณอะไรก็ตามแต่เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลยครับแต่ถ้าคุณต้องการไปต่อคุณจะต้องเหมือนกับเสี้ยมเขาควายให้ชนกันนะ คุณจะต้องไม่อยู่ในสมการของการลงไปทะเลาะ แต่วิธีการคือคุณต้องสร้างเหตุปัจจัยอะไรบางอย่างให้เขาทั้งสองคนไฟกันเองครับ นี่คือแนวทางการแก้ปัญหามือที่สามที่ดีที่สุดนะครับครูคมสอนลูกศิษย์มามากกว่า สามพัน เคสนะในการจัดการปัญหามือที่สาม คุณไม่ควรลองไปสู้รบปรบมือกับแฟนของคุณเองไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องไปด่าไม่ต้องตามไปถึงโรงแรมไม่ต้องติด จี พี เอส ไม่ต้องอะไรกับมันทั้งสิ้นครับหน้าที่คุณไม่ใช่หน้าที่ลงไปต่อสู้หน้าที่ของคุณคือการขีดเส้นให้สองคนนี้เขาไฟกันเอง หนึ่งสมมุตินะวันนี้ เราถามว่าเนี่ยหนูจะเงียบดีหรือเปล่าคุณเงียบกับไม่เงียบไม่ต่างกันเพราะมันไม่สนใจคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการตอนนี้นะ ถ้าเขาถามเขาคุยคุณก็คุยแต่ต้องใช้สั่งรักในการสนทนาหนึ่งเลี่ยงการทะเลาะ สอง คุณต้องกลับมาปรับลุคด่วนคนที่แฟนไปมีมือที่สามส่วนหนึ่งเกิดจากอะไรครับ เกิดจากเขารู้สึกว่าเราไม่เซ็กซี่อีกแล้วเราไม่เย้ายวนใจอีกแล้วนะครับเขารู้สึกว่าเราไม่สามารถตอบสนองซึ่งความอยากกิเลสได้แล้วนะครับอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดเขารู้สึกว่าคุณตอบสนองตรงนี้ไม่ได้ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องกลับมาปรับลุคและบุคลิกภาพเรื่องที่สามถ้าคุณอยากให้เขากลับมาจงหากิจกรรมบางอย่างในการทำร่วมกันยกตัวอย่างเช่นไปส่งลูกที่โรงเรียนร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่นจัดวันเกิดให้กับลูกร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ร่วมกันครับแล้วถ่ายภาพครอบครัวลงไปในโซเชียลมีเดีย ภาพนี้มันดูไม่จงใจครับแต่มันดูเหมือนกับว่าครอบครัวอบอุ่น พอมือที่สามเห็นเนี่ยมือที่สามจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะกลับไปอยู่กับเมียหลวงหรือเปล่า เอ๊ะหรือมันยังรักกันเนี่ยมือที่สามจะตกอยู่ในห้วงวังวนของความรู้สึกลบๆแย่ๆครับ เขาจะไม่มีความสงบใจ พอนานๆเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้ามือที่สามจะเริ่มท้าเลิกแฟนคุณครับ จะเริ่มทะเลาะกับแฟนคุณครับ จะเริ่มมีปัญหากับแฟนคุณหนักมากขึ้นครับ นะครับเรื่องนี้ไปทบทวนอยู่ในคอร์สกำจัดมือที่สามแต่มันก็จะมีมือที่สามอีกประเภทหนึ่งอีกมือที่สามที่ยอมแฟนคุณได้ทุกอย่าง ยอมอยู่ในเงามืดเอาแล้วแต่คุณเลยคุณอยู่กับ คนเป็นหลวงให้มีความสุขก็ไม่เป็นไรเพราะฉันก็มีครอบครัวของฉันอยู่แล้วเหมือนกันอ่าอันนี้จะก็จะต้องใช้จิตวิทยาขั้นลึกลงไปอีกนะครับเรื่องนี้ไปทบทวนอยู่ในคอร์สกำจัดมือที่สามคุณไม่มีหน้าที่ไปทะเลาะกับมือที่สามไม่มีหน้าที่ไปทะเลาะกับแฟนแต่คุณมีหน้าที่วางเกมให้สองคนนั้น เขาไฟกันเองครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหามือที่สามที่ดีที่สุดและไม่เปลืองตัวบางคนถึงขั้นต้องไปตามสะกดรอยจ้างนักสืบให้คนช่วยดูอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ผลหรอกครับคุณรู้แล้วไงอ่ะเมื่อเขาไม่รักคุณสิ่งที่จะทำให้คุณชนะได้จริงๆคือคุณทำให้เขาไม่รักกัน ไม่ใช่เขาไม่รักคุณนะแต่คุณต้องทำให้เขาไม่รักกันครับ